สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครเบนในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันเบนกายภาพนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้นะครับตัวละครตัวแรกนะผมนั่นก็คือมาทิสนะก็เพราะตัวละครมาทิสนะครับมี skill สองในการต้าน ซี ซีนะก็ทำให้เข้าถึงตัวเบนได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็จะทำให้เวลาที่เบนจะเข้าหรือว่าจะทำ damage นะครับก็ค่อนข้างยากนะตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคืออาไคนะก็ตัวละครอาไคนะครับก็มี ultimate ในการล้าง ซี ซี นะก็ทำให้เวลาโดนฉลามของเบนนะครับก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะแถมยังกด ulti ปั่นเบนออกมาได้อีกนะครับก็อาจจะทำให้ fight นั้นเบนไม่ได้ทำ damage เลยก็ได้นะครับสำหรับอาไคนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกันเบนกายภาพนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับเกราะโบราณเกราะสนธยาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันเบนกายภาพนะครับไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเบนที่ผมจะเล่นนี่ก็จะเป็นเบนกายภาพนะไม่ได้เวทนะครับ skill หนึ่งก็จะค่อนข้างแรงนะส่วน skill สองกับ ulti ก็จะเบาหน่อยนะ แต่ก็ต้องบอกว่า skill หนึ่งนี่คือชิ่งแรงจัดนะครับสำหรับเบนกายภาพนะ เดี๋ยวเริ่มส้มนะครับแล้วก็ไปจบเลนบนนะ แต่จบเลนบนตอนนี้ก็ต้องบอกว่า gank ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเป็นโลลิต้าด้วยนะ ซี ซี มีแค่ skill เดียวนะครับ
バカな奴らだ。悪夢が戻ってきたぞ。
สวยครับได้ต้นเกมมาก่อนตัวหนึ่งนะวาเลนติน่า โอ้แล้วมียาเราเจ็บนั่นน่ะ โรเจอร์เข้าไปตีลิงโทแล้วนะครับ น่าจะขึ้นไปก่อนแล้วนะ อืออีเซียเลือดน้อยจัด เลือดโลมากนะครับอีเซีย แล้วโรยตาฝืนได้ไหม เรียบร้อยฮะไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยก็ยังไม่เอาบับม่วงเลยนะโรเจอร์ เพราะว่าเขารีบขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าโดนเพื่อนลาดหรือไง เดี๋ยวรอดูตรงเต่าเอานะครับถ้าเขายังไม่มีบัฟม่วงมาแปลว่า แต่เขาเดินเข้าบัฟม่วงนะน่าจะยังไม่ได้เอานะครับ โอเคครับยังไม่ได้เอานะ ได้ดิกกี้มาก่อนแปลว่าเมื่อกี้เขารีบมาเลยเพราะว่าอีเซียเลือดโลจัดครับเมื่อกี้
サメにでも来いていろ。
ตอนนี้ต้องระวังรูบี้มากนะครับเพราะว่ารูบี้นี่คือซีซีแน่นนะแต่ตัวเราระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะ โอเคครับแล้วมาหมด โรลิต้าเราอยู่บนนะ แต่วันนี้ต้องฝืนเล่นครับถ้าอยากได้เต่าตัวนี้นะ โอเคครับได้ ถอยเลยนะ ไปต่อไม่ไหวครับ ศัตรูเขาเยอะกว่า ไหนจะซีซีเขาอีกนะครับ ตอนนี้อยู่เลนกลางกันสี่คนเลยนะ โอ้โหซาเวียโดนโอเคครับแต่ได้โรเจอร์แรกมานะ ถือว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่าป่าเขาจะได้ช้าหน่อยนะ เป็นบนสองกำลังขึ้นไปเติมหนึ่งครับมียาตุยถอยเลยนะ ต้องขึ้นมาช่วยกันครับ ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตก เอ็ม เอ็ม มาทันนะครับปล่อยรถเข็นให้ เอ็ม เอ็ม นะ เพราะว่าเราตีหมดก็ไม่คุ้มนะครับยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะ ให้ เอ็ม เอ็ม คุ้มกว่าครับ
確かに俺は腐敗ではない。だが、俺に勝てると思うな。
รออีกสามสิบวิครับโรเจอร์ล่าง อือหือและได้เฮลาไปด้วยครับโรเจอร์
津波よりも恐ろしい怒りを味わってみたいのか。
ตอนนี้ถอยก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเบนนี่ต้องการไอเทมระดับหนึ่งนะเล่นต้นเกมนี่ค่อนข้างลำบากครับ แต่ตอนนี้ปาร์ตี้เราไม่ได้ซีซีแน่นขนาดนั้นนะ
海域の王者は俺だ。
ต้องรอไฟจริงครับ ศัตรูเข้ามาไม่หมดนะโรเจอร์ก็เลยต้องเสี่ยงเล่นนะครับ
俺が
ล็อกได้ไหม
海が
เกือบไปครับ
俺を作り上げた。
ถ้าล็อกได้น่าจะได้โรเจอร์
海は強者の狩り場だ。
อืออีเซียเอาสุด เกือบตุยครับมิยะ ไปครับไล่ก่อน
お宝に向かって前進だ。海の闇は宇宙よりも深いぞ。
ศัตรูหายหมดนะยังไม่โผล่แมปครับ
死を恐れぬ船員は生き残れないぞ。
กลางสองบนได้นะ สวยครับ
泣き叫べ、雑魚どもめ。
น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับศัตรู
野郎ども、帆を張れ、
เราเอาป้อมก่อนเลยฮะ
出航だ。
ถึงห้านาทีแล้วก็เอาป้อมชิวๆได้นะครับเพราะตัวเรานี่ passive ค่อนข้างแรงนะ
奴らだ。悪夢が戻ってきたぞ。津波よりも恐ろしい怒りを味わってみたいのか。
จิกกี้กับรูบี้นี่เดินกันค่อนข้างติดเลยนะ
泣き叫べ、雑魚どもめ。
ข้างล่างได้วาเลนมาตัวหนึ่งครับ อืและชิงไม่โดนรูบี้ ถ้าชิงโดนรูบี้นี่น่าจะได้ครับเมื่อกี้
海が俺を作り上げた。
ไปครับเอาเต่าก่อน เลนบนต้องไปกันไหมเพื่อน อีเชียตีป้อมฟรีนะ เชียอีเชียลงมาอันติ
バカな奴らだ。悪夢が戻ってきたぞ。
และเอาสุด ไปเพื่อน
海は強者の狩り場だ。
อืมเยอะจริงครับ
泣き叫べ、雑魚どもめ。
จังหวะนี้ถอยเลยนะต้องทิ้งป้อมนะถ้าไม่ทิ้งนี่คือเขาเอาทั้งคนทั้งป้อมนะครับ
慈悲。そんなもの、サメのでも覚えている。
แล้วได้ต่อด้วยครับโรเจอร์
俺が見たものは全て俺のものだ。
ต้องมีคนกลับมาการเลนกลางนะ ดิกกี้ล้างครับ และมากันครบ โรเจอร์เจ็บ แต่ด้วยความไวของโรเจอร์นะ เก็บทีลาโดดได้นะเพราะว่าดิกกี้เขาใช้ ultimate ไปแล้วนะครับ ก็ค่อยเล่นครับ
You have slain an enemy. Ally has been slain. Shut down.
โอเคมี buff ส้มนะ แล้ววาเลนยังไม่กลับ ไม่กลับแบบนี้โดนหรือเปล่า
Your team destroyed a turret.
น่าจะไม่รอดนะครับวาเลน กลับไม่ทันแล้วด้วยครับ
Killing spree. An enemy has been slain. Launch attack. Attack the Lord.
เดี๋ยวรอเพื่อนเขา reset แป๊บนึงนะ
Launch attack.
แต่จังหวะนี้ก็น่าเอาหลอดเหมือนกันนะเพราะว่าศัตรูเขาตายสองนะครับ แต่เราก็เล่นเอาชัวร์ไปครับ โรเจอร์อ้อมหลัง
Initiate retreat. An ally has Initiate retreat. Launch attack. Enemy double kill. Killing spree.
แล้วเราเสียสองครับได้กลับมาหนึ่ง
Our turret has been destroyed.
แต่เลือดเขาโลนะ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ
Attack the Lord.
ต่อยังไม่ตายครับได้อยู่
Launch attack. Launch attack. An enemy has
ปิดวาเลนไปก่อน อ่าแล้วน่าจะได้ครับ
Our turret
อือหือหลอดยกพอดี
Ally
เกือบแล้วครับเมื่อกี้โรเจอร์มาด้วยนะ
has been slain. Our turret has been destroyed.
แต่ยังดีครับที่ได้หลอดกลับมา
海の闇は宇宙よりも深いぞ。
และบัฟม่วงใกล้เกิดได้หรือเปล่า แล้วมาครับถอยเลยครับ
Understood.
ขัดโรเจอร์ให้เพื่อนก่อนนะ
Request backup. Launch attack.
เอฟอีเซียแอบอยู่ขวาเลยนะ
全て俺のものだ。
Launch attack!
โอเคโรเจอร์ขึ้นไปเคลียร์หรือเปล่า
そんなもん
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเช็คนะ
書いていろ。
เราไม่ปล่อยให้เขาเคลียร์หลอดฟรีครับ
この海域の王者は俺だ。
โรเจอร์เจ็บนะ
Destroyed a turret. Mega kill!
俺に勝てると思うな。
ต้องบอก skill หนึ่งเรานี่แรงจัดครับ
Initiate retreat. An enemy has been slain.
และเสียมียะนะ
バカなやつ。
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
ดีครับโลลิต้ามาพอดีนะเมื่อกี้
Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat.
ถอยครับ เหลือกันอยู่สามคนครับศัตรูมีสี่นะ เราเล่น safe play ดีกว่านะครับแต่ถ้าเราไปรีบฝืนจบเงี้ยอาจจะโดนสวนจบได้เลยนะ
俺を作り上げた。
Request backup. Okay.
โอเคครับวาเลนก๊อปผมไปนะ
Launch attack. Okay. Request backup.
Understood.
สวยครับ
Mega
ได้อีเซียนะ
Double kill.
เก็บบทแล้วครับ
確かに俺は腐敗ではない。だが俺に勝てる。
เก็บได้รูบี้มาด้วยเอาหลอดได้เลยนะ จังหวะนี้ต้องหลอดแล้วครับ และโรเจอร์เลือกจะดัน
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
この海域の王者
An ally has slain Lord.
แบบมัวไม่มีใครครับตัดป่าศัตรูให้หมดนะ
Initiate retreat. Okay.
ส่วนอันไหนตัดไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวจะโดนพี่แกดักป่าเอาซะก่อนนะ
Request backup. Request backup.
ถอยรอหลอดก่อนกันได้นะครับ
海の闇は
ตอนนี้เรา set item รอไว้แล้วนะครับ โดนดักโอ้โหเรียบร้อยเลยครับตอนนี้
Launch attack.
バカな奴らだ。
悪夢が戻って きたぞ。
Beware of ambush! Launch attack!
แต่น่าจะเล่นต่อไม่ได้นะเสียไวไปนะครับ ไม่ไรครับรอเพื่อนเกิดต่อนะ
お宝に向かって
Initiate retreat! Okay.
前進だ。泣き叫べ
Launch attack!
ฉลามแล้วก็จะเบาๆหน่อยนะครับไม่ได้ออกเวทนะ
津波よりも恐ろしい怒りを味わってみたいのか。
Initiate retreat! Request backup!
หลอดตัวเมื่อกี้หลอดฟรีนะ
死を恐れる船 員は生き残れないぞ。
Battle spell in cooldown. Launch attack!
และโรเจอร์มาครับ
海は強者の
อยากได้บะม่วง
An enemy has been slain.
และเล่นบนเขาลึกนะ
お宝に向かって前進
อีเซียกลับทันหรือเปล่า
Launch attack!
ถ้ากลับไม่ทันนี่เรียบร้อยครับ แต่โดนโลลิต้าดึงไว้ครับ
Launch attack! An ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Your team destroyed a turret.
Your team destroyed a turret.
หนึ่งที
Double kill.
น่าจะจบได้นะกีบมาพอดีด้วยครับ โอเคครับผม จี จี ฮะตอนนี้ต้องบอกว่า passive เราค่อนข้างแรงนะสะบัดทีนึงนี่คือเรียบร้อยครับ
Victory!
ถ้าเราเล่นเบนกายภาพนะก็จะใช้ skill หนึ่งต่อไปนะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใกล้ศัตรูมากนะครับถ้าแบบว่าจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าแค่ skill หนึ่งของเรานะครับก็ค่อนข้างแรงแล้วนะตอนนี้ค่าแปดนะครับตายศูนย์แล้วก็ assist สี่นะ ทำ damage ไป หกหมื่นนะครับตีป้อมไป หมื่นห้าพัน นะแล้วก็แทงไป สี่หมื่นสามพัน นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.